สวัสดีคะ
สวัสดีคร่
พับกันอีกครั้งใช่ค่ะ
บพบกันอีกครั้งนะครับ
หลังจากคลิปที่แล้วที่เราเล่าไปเนาะว่าเอ่อทำอย่างไรเมื่อเมื่อเรารู้ว่าลูกไม่ได้ยินนะคะ
ไม่ได้ยิน
คลิปนี้เราจะมาเล่าต่อว่าขั้นตอนในการตรวจการได้ยินระดับก้านสมองมันน่ากลัวแบบไหน
จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวนะ
เออ
ใช้คำว่าน่ากลัวอย่างนั้นมันฟังดูไม่ดีนะ
อ่าก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลตรงนั้นนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องโดยการกด
ไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ หรือว่าใครมีคำถามใดๆเนาะเราก็ในฐานะที่เรามีประสบการณ์ในการดูแลน้องที่มีปัญหาทางด้านการได้ยิน แล้วก็เราผ่าตัดแก้ไขด้วยการใส่ประสาทหูเทียมทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องกลับมาได้ยินและใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ
อืม
ก็เรามีอะไรแบ่งปันได้เราก็จะแบ่งปันเต็มที่นะคะ
เออถือเป็นข้อมูลฝั่งเราในการตัดสินใจ
ใช่ๆเราก็จะไม่เอียงไปทางไหนเนาะอืม
เออแต่ แต่อย่ามายึด อย่ายึดติด ควรจะหาข้อมูลหลายๆด้านจากหลายๆคน หลากหลายประสบการณ์
ด้วยแล้วก็ในแต่ละยุคแต่ละสมัยเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปใช่ค่ะ
มันก็จะเปลี่ยนไป อืม
งั้นป๊าเล่าให้ฟังหน่อยว่าหลังจากที่น้องผ่าตัดคลอดออกมาแล้วเนี่ย ตรวจตรวจ OAE คือการคัดกรองการได้ยินเบื้องต้นและแล้วหมอบอกว่าเราก็ไป follow up ตามโรงพยาบาลแล้วหมอก็บอกว่าเออน้องน่าจะไม่ได้ยินเนาะ
ใช่
แล้วหมอเขาก็แนะนำยังไงต่อนะ
ไปที่โรงพยาบาลแถวถนนศรีนครินทร์เนาะ
อ่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนหนึ่ง
ใช่ มันเป็นโรงพยาบาลเอกชน
เขาแนะนำให้ไปตรวจอะไรนะคะป๊า
เขาแนะนำให้ไปตรวจก้านสมองที่เรียกว่า ASSR
อ่าเดี๋ยวตัวเต็มๆจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าการตรวจการได้ยินระดับก้านสมองเนาะซึ่งขั้นตอนเป็นยังไงอะป๊า
อืม ขั้นตอนคือครั้งแรกไปยังไม่ได้ตรวจ ASSR
อืม
อ่า ไปหาก็เหมือนกับว่าไปลงทะเบียนเพื่อหมอ
เพราะเราไม่เคยเป็นคนไข้ของเขามาก่อนเนาะ
ใช่ ก่อนหมอก็ตรวจแบบที่โรงพยาบาลที่เราคลอดก่อน
อืม
อ่า ก็จะเป็นการตรวจ เอ่อ OAE เหมือนเดิม
อืม
อ่าฮะโอ
ตอนนั้นน้องกี่เดือนละ
เดือนกว่าๆเดือน
เอออ่ะ
เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนมั้ง
อืม
อ่า เราก็ไปตรวจ หมอก็ตรวจแบบที่โรงพยาบาลที่คลอดเหมือนเดิมตามปกติ แล้วหลังจากนั้น ผลมันก็ออกมาเป็นเหมือนเดิม คือน้องยัง ยังไม่ได้ยิน
อืม
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราเพิ่มเติมขั้นตอนการตรวจระดับก้านสมองมันต้องทำยังไง
มันจะต้องมีการวางยา แต่สำหรับเด็กทารกเนี่ย
อืม
ตอนนั้นน้ำหนักน้องยังไม่ถึงเกณฑ์ในการวางยาการ
สิบกิโลขั้นต่ำ
เอ่อ การวางยาเนี่ยมีผลมาก ถ้าเกิดน้ำหนักไม่ถึงมันก็อันตรายมาก
มีความเสี่ยงเนาะก็คือวางยาสลบก็คือให้ยานอนหลับ
เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องเหมือนกับว่าต้องนัดไปอีกครั้งหน้าในการที่จะ อ่าให้ยาสลบน้อง
คือตอนนั้นเท่าที่จำได้คือหนึ่งนอกจากเรื่องน้ำหนักแล้วเนี่ยสองคือต้องระมัดระวังไม่ให้เขาเป็นหวัดเลย
ใช่ใช่
เนาะไม่ให้เขาเป็นไข้เป็นหวัดไอหรือใดทั้งสิ้น
เพราะ เพราะว่าเสียงหวัดเวลาคืดคาดคืดคาดมันจะไปมันก็คือโสตนาสิกเนาะมันก็จะรบกวนทั้งสมองและคลื่นมันก็จะมีคลื่นตรงเนี้ย ไปเหมือนเป็นคลื่นรบกวนอีกทีหนึ่งเราก็จะไม่ได้ผลที่แท้จริง
อืม อืม เพราะฉะนั้นเราก็จะไปโรงพยาบาลเอกชนในนี้อีกรอบหนึ่งคือตอนที่น้องเกือบเกือบสี่เดือน
อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะ
ไหม สามเดือนเกือบสี่เดือนเท่าที่มีจำได้นะอืม
อ่าเพราะว่ามันจะมันจะต้องให้น้ำหนักน้องอ่ะ
ถึงสิบกิโล
ถึงไหมไม่ยังไม่น่าถึงสิบกิโลนะสำหรับเด็กแรกคลอดหรืออาจจะใกล้เคียง
ไม่ตอนที่เราไปรอบที่สองไงก็คือว่าจำได้ว่าน้ำหนักน้องต้องสิบกิโลแล้วถึงจะให้ยานอนหลับยาสลบได้
อืมก็พอให้สองมันก็ได้แล้วล่ะก็หมอก็วางยา
อืม
มีการตรวจ
จำได้ตอนวางยาเนี่ยเดี๋ยวจะมีภาพแทรกให้ดูนะคะ คือจะมีการเอ่อหมอเขาจะใส่คลื่นความถี่เสียงเข้าไปใน
อืม มีการแปะอุปกรณ์ที่ที่ตรงนี้ที่ตรงนี้เอ่อแล้วเพื่อจะ
เออที่หน้าผาก ปล่อยปล่อยคลื่นเสียงเข้าไปเนาะ
ส่งคลื่น ความถี่ของเสียงเข้าไปในที่สมอง
เออแล้วก็ดู
แล้วก็จะมีผลสะท้อนจะมีกราฟให้อีกทีหนึ่งแล้วหมอก็จะไปอ่านกราฟนั้น
อืม
อืม
ซึ่งพอกราฟออกมาเป็นยังไงคะพ่อ
กราฟออกมาก็คือเหมือนกับว่าน้องอ่ะ ต้องไปคลื่นความถี่สูงๆที่เกินที่ระดับเกือบเก้าสิบเดซิเบลไปแล้ว
เก้าสิบ เก้าสิบเดซิเบลนี้มันได้ยินระดับไหนนะ
ระดับ ระดับเสียงเครื่องบินไอพ่น
อ๋อ
อืมระดับเสียงเครื่องบินที่เราต้องไปอยู่
ซึ่ง
อยู่แบบใกล้ๆกับ ไม่ใช่อยู่บนอาคารอ่ะต้องอยู่ข้างนอก
อืม
เออ
ซึ่งตอนนั้นที่หมอเขาบอกมานี่เหมือนแบบฟ้าถล่มใส่ตัวเองเหมือนกันเนาะ
อืมก็ตกใจตกใจเหมือนกันซึ่งหมอก็บอกว่าวิธีการแก้นอกถ้าเกิดใส่เครื่องช่วยฟัง มันคือเครื่องขยายเสียงซึ่งมันก็ไม่ได้ผล เอ่อทางที่จะแก้ปัญหานี้คือเขาเรียกใส่ประสาทหูเทียม
อืม
ซึ่งเราก็ถามคุณหมอว่างบใช้งบค่าใช้จ่ายตรงนี้ประมาณเท่าไหร่
อืม
อืมสำหรับค่าผ่าตัดสำหรับโรงพยาบาลเอกชนก็คงหลายตังค์อะเนาะผมว่าอันนี้ต้องไปเช็ค
อืม
เช็คอีกทีหนึ่งเราจะไม่บอกเป็นตัวเลขละกันแต่สำหรับค่าอุปกรณ์
อืม
ก็
มีตั้งแต่เท่าไหร่
มีตั้งแต่ณสภาวะตอนนั้นน่ะมันมีตั้งแต่สี่แสน
อืม
ไปจนถึงล้านกว่าบาทแต่ณวันที่เราอัดคลิปเนี้ย
อืม
มันก็มีราคาที่ลดทอนลงมา
อืม
อ่าผมว่าเขาก็ทางบริษัทแต่บริษัทก็ทำตลาดอันนี้ก็ต้องไปถามแต่ละบริษัทเอา
อืม งั้นพอเราพอเราตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนอันนั้นเสร็จแถวศรีนครินทร์อ่ะเราเอาผลตรวจกลับมาที่ลาดพร้าวอีกทีถูกไหมป๊า
อืม น่าจะไม่นะเราน่าจะไปเราก็มาหาข้อมูลเพื่อจะไปหาโรงพยาบาล รัฐ
จำได้ตอนนั้นพอได้พอได้ผล ว่าน้องสูญเสียระดับการได้ยินขั้นรุนแรงอะ
อืม
เราไม่เชื่อเนาะ
ก็เราไม่เชื่อเราก็ไปตรวจผมว่าคงเหมือนผู้พ่อแม่หลายคนไปตรวจหลายๆที่ อะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อจะให้ได้ผลยืนยันเราก็ไปตรวจที่
อืม
เราก็ไปต่อคิวที่โรงพยาบาลแถวถนนราชวิถี
อ่า
อ่า แล้วเรา
อ่ะถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเราน่าจะบอกชื่อได้
เราก็ไปตรวจโรงพยาบาลเด็ก ไปเข้าคิวก่อน
อ๋อเราเราไปเราป้าไปต่อคิวโรงพยาบาลเด็กด้วยเหรอทำไมมีจำไม่ได้เลยตอนนั้นมีน่าจะแบบ
โรงพยาบาลเด็ก อ่าไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเด็ก
ภาวะซึมเศร้าไปแล้ว
โรงพยาบาลเด็กก็ปรากฏว่า รู้สึกวันนั้นมีจะไป อ่าปาไม่ได้ไปปาถามมีว่า พอไปตรวจเสร็จมีบอกว่าโรงพยาบาลนัดมาอีกทีตอนนั้นยังไม่ได้ตรวจ โรงพยาบาลนัดมาอีกที ครึ่งปี
เหมือนไปเข้าคิวอ่า
ครึ่งปีก็บอกไม่รอ
อ่า
อ่าลองไประหว่างรอครึ่งปีเราลองไปโรงพยาบาล รามา
อืม
อ่าเราก็เราก็ไปรามาในในอีกวันหนึ่ง
ย้อนกลับมานิดนึงป้าเข้าใจว่าตอนที่ ตอนที่เรา ไปไปตรวจระดับการสมองอะจริงๆขั้นตอนในการตรวจอะมันไม่ได้ข้ามช็อตแบบนั้นใช่ไหม
ข้ามช็อตแบบไหน
จำได้ว่าต้องตรวจ OAE ก็คือขั้นตอนการตรวจการคัดกรองเบื้องต้นแล้วก็ต้องมี ABR ก่อนแล้วค่อยไป ASSR
เออใช่มั้งถ้าจำไม่ผิด
งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่าให้ฟังว่า OAE คืออะไร
ABR คืออะไร
ABR คืออะไรและ A
ASSR คืออะไร
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าอีกทีหนึ่งเราจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าทำไมเราถึงข้ามขั้นแต่สุดท้ายเราก็ต้องกลับไป กลับไป follow ขั้นแบบนั้นอยู่ดี
อืมแต่ทุกโรงพยาบาลก็จะเจอตรวจสามแบบเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ
อืม
งั้นติดตามคลิปหน้าอีกทีนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ